หมายถึงว่าการปัดเป่าที่พวกท่านทำกันเนี่ยถ้า,าว่าเกิดโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าโดนมาแรงป่องกัดเนี่ยคุณทำวิธีการนี้ฉันเห็นว่ามันไม่มีการาปนในเรื่องของการตั้งพาคีต่อรัดังนั้นท่านได้ให้หลักนั่นก็คืออะไรละ่ะพี่น้องผู้ที่มีมันท่านอบีให้หลักว่าใครก็ตามที่มีความสามารถในหมู่พวกท่านในการให้ประโยชน์แก่พี่น้องของเขาก็จง ให้ประโยชน์แก่พี่น้องในเรื่องของการรักษาในเรื่องของการหาวิธีการรักษาพี่น้องผู้ที่มีหมานสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือการทดลองโดยที่เงื่อนไขเนี่ยเราจะต้องไม่เชื่อว่าการปัดเป่าที่เราปัดเป่าออกมามันจะให้คุณและให้โทษด,ด้วยกับตัวของมันเอง ต่ด้วยกับการกำหนดของรัสบฮานะหัวตาอาลาหฮะดีตบทนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นฮะดีตทีท่ทยาย่านอิหมะมุสลิมได้บรรจุในหนังสือตําราของท่านรหัสฮะดีต์ิแล้วก็2 mm. 1 9 9ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอหมันหนึ่งในหลักฐานที่เป็นการยืนยันว่าไม่ได้เจาะจงเฉพาะในเรื่องของการปัดเป่าอายะของรัสบฮานะหัวตาอลาที่อยู่ในองค์การหรือฮะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดสุลลัลลอฮุอะลัยฮุะสัลัม แต่ท่านนับดุมฮัมหมัดสุลลาลหัวในหัวสัลลัมได้ยืนยันถึงรุกยาหนึ่งที่เป็นเ็าเรียกว่ารุกยาตุนน้ำละเป็นรุกยาที่เป็นการปัดเป่าโรคที่เกี่ยวข้องกับผิวหนังคําว่ารุกยาตุนน้ำละพี่น้องบรรดานักวิชาการก็ได้อธิบายตีความหลายแง่หลายมุมบางท่านตีความเป็นสี่มุมด้วยกันลงมาดูมีฮะดีษที่ผู้หญิงคนหนึ่งนั่นก็คือชื่อว่าอาชีฟะบุตรสาวของอูบัยดินละ นางคนนี้พี่น้องผู้ที่มี إ ي م านได้กล่าวได้กล่าวว่าอย่าง,งาไงดะคอลาอัลัยยะรอซูลุลลอฮีสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมวะอานาอินเดฮับซอฉันเนี่ยอยู่กับฮับซอฮับซอเป็นใครล่ะพี่น้องเป็นเป็นภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมและท่านนบีมุฮัมมัดสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมได้เข้ามาหา ท่านนบีมุฮ <paling close the Duke> ัมมัด <na> ส <BB festivals> <ikka> ัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมได้กล่าวว่า“อ l ล a h تَعَالَى تُعَلِّمِينَ ه َ ذ ِ ه น رُكْيَةَ ا ل ن َล م ْ ل َ ة ِ كَمَا أَلْمَتْيَهَا الْكِتَابَ” ร واه أبو داود ข้อความนี้เป็นข้อพิมพ์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมได้ถามว่า“เธอไม่สอนวิธีการปัดเป่าเขาเรียกว่ารุกยะตันนัมละให้แก้ฮับซอกการนั้นหรือเสมือนที่เธอเคยสอนการขีดเขียน ให้แก่ฮักซอเมื่อก่อนหัดีิษบทนี้เป็นหัดีิษที่บันทึกโดยอิหม่ามอบูดาวูดอยู่ในหนังสืออัส,สุนันของท่านรหัสฮัดีิษ3.8.8.7ปดแคำว่าลุกเจตุนน้ำละพิผพ้ที่มีอหมานบรรณานุกชาการได้ตีความหลายแงย่หลายมุมหนึ่งในนั้น